อร่อยมากบอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก ข้าวซอยไก่จากเซเว่นอีเลฟเว่นชามนี้บอกเลยว่าเข้มข้นกำลังดี ดูเส้นกับน้ำซุปเขาสิ เห็นแบบนี้เส้นนุ่มมากเลยนะคะ คือเนี่ยนะเคยกินข้าวซอยไก่อยู่ที่ชลบุรีแล้วมันอร่อยมาก แต่ว่าไม่ได้ซื้อจากเซเว่นนะเป็นร้านค้าแถวบ้าน แต่ทีเนี้ยพอกลับมาสุรินทร์เนี่ยก็หากินยากมาก จนมาเจอที่เซเว่นนี่แหละค่ะ อันนี้คือชามที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ เพราะว่าซื้อกินบ่อยมากจริงๆ ผักกาดดองก็มีให้ด้วยดูสิ และที่สำคัญคือเขามีปีกบนไก่ให้ถึง 2 ชิ้น แล้วเมื่อเทียบกับปริมาณและคุณภาพแล้วนั้นราคาเท่านี้แนนว่าพอดีพองามน่ารักเหมาะสม แล้วเนื้อไก่ของเขาคือนุ่มเคี้ยวง่ายไม่เหนียวไม่ติดฟัน อร่อยแบบนี้เอาไปเลย 2 นิ้ว ใครยังไม่เคยกินไปกินด่วนใครที่เป็นสายข้าวซอยไก่ lover เหมือนกันเนี่ยไปจัดเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าทางนี้กินแบบไม่ห่วงหุ่นเลยค่ะ หมดชามแล้วเรียบร้อย อร่อยมากๆ หาได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลยจ้ะอ่ะหมดจริงจัง หมดจริงๆมาป้ายยาขนาดนี้แล้วรีบไปจัดด่วนเลยนะ